สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาแชร์ประสบการณ์การใช้ชีวิตของตัวเองนะคะ แล้วก็มาอัปเดตชีวิตด้วยแหละว่า ย้ายมาอยู่อังกฤษ สอง ปีแล้วเป็นยังไงเนาะวันแรกที่มาอยู่ที่นี่ใหม่ ๆ คือ เธอรู้ไหมเราเปลี่ยนสังคมหมดเลยอะทั้งภาษาผู้คนแล้วก็แบบสิ่งแวดล้อมแบบเนี้ยเราต้องแบบเรียนรู้อะไรใหม่ ๆ แล้วเหมือนแบบเริ่มต้นชีวิตใหม่เลย คือต้องหางานใหม่ที่ เอ่อเพื่อนใหม่หรือเพื่อนที่ทำงานแบบนี้ แล้วยิ่งแบบไม่ใช่ภาษาบ้านเราอะไม่ไม่ใช่แบบภาษาบ้านเกิดเราแบบเนี้ยมันยิ่งทำให้เรากดดันตัวเองมากขึ้น ช่วงที่มาแรกๆอะเรากดดันตัวเองนะ เพราะว่า เหมือนเรามาใช่ไหม ภาษาเราถามว่าคุยคุยกับคนรู้เรื่องไหมก็ประมาณหนึ่งนะ ประมาณแบบ สี่เปอร์เซ็นต์แบบคุยกับสามีรู้เรื่องอะไรแบบนี้ แล้วฉันน่ะไม่ไม่กล้าแบบออกไป เจอผู้คนข้างนอกอะเหมือนเหมือนกลัวกลัวแบบ กลัวแบบเออคุยกับคนนู้นคนนี้คนนั้นแล้วเขาฟังไม่รู้เรื่อง แต่พอเราอยู่นานๆไปใช่ไหมเราเริ่มพัฒนาขึ้น เพราะว่าเรารู้สึกแบบ คุ้นเคยมากขึ้น คุ้นเคยกับ การฟังแล้วก็คุ้นเคยกับสำเนียงคนที่พูดกับเราไหมทุกคน ตอนที่ฉันเรียนภาษาได้จริงๆ ก็คือตอนที่ฉันมาทำงาน ได้ฟังคนอื่นพูดแล้วก็ได้พูดกับคนอื่น เราไม่ต้องแบบพูดภาษาอังกฤษแบบเป๊ะๆเลยก็ได้แบบ ต้องเอ่อคำนี้คำนี้คำนี้ ต้องแบบนี้แบบนี้ไม่ ฉันพูดแบบ งูงูปลาปลาเหมือนเหมือนเด็กพูด พอนานๆไปใช่ไหมเรารู้สึกคุ้นเคย เราฟังไปเรื่อยๆ ฟัง ผู้ช่วยพูดกับเราบ้าง พยาบาลพูดกับเราบ้าง หรือว่าทุกคนในตึกนี้พูดกับเราน่ะ เราจะคุ้นเคยกับสำเนียงหลาย ๆ สำเนียง ฉันเรียนแบบ ไม่ต้องแบบไปหาคงหาคอร์สอะไรเลย เรียนจากการทำงานจริง ๆ <laughs> เรียนจากการทำงานจริง ๆนะเธอเรียนภาษาจากการทำทำงาน ช่วงที่เราเอ่อสมัครงานใหม่ ๆ ใช่ไหม ฉันสมัครงานไปหลายที่มากเลยนะ กว่าเขาจะรับประมาณ สิบห้า ที่น่ะ มีที่เดียว ที่เดียวหรือ จำไม่ได้ เออสองสองที่อะที่เขา ส่งอีเมลมาว่าเออเขารับเราทำงานนะ ซึ่งการแข่งขัน ในการสมัครงานที่นี่ค่อนค่อนข้าง ที่จะแบบเยอะผู้คนแบบคนตกงาน ที่นี่เขาก็เยอะเนาะเราต้องแบบแข่งขันกับคนที่เขาแบบพูดภาษาอังกฤษได้คล่องกว่าเรา ตอนที่โรงพยาบาลเขาส่งอีเมลว่าเขารับเราทำงานแล้วใช่ไหม คือฉันกดดันตัวเองมากเลยเธอ คือกดดันทั้งการ เราไม่เคยทำงานแบบงานครัวในโรงพยาบาลด้วยเนาะเราไม่รู้จักแบบไม่รู้ว่าข้อมูลเราต้องเรียนรู้อะไรบ้างต้องรู้อะไรบ้างอะไรแบบเนี้ยคือฉันต้องหาข้อมูลนะฉันต้องรู้ข้อมูลก่อนว่าเออที่นี่น่ะเขาเสิร์ฟอาหารยังไงแล้วต้องดูแลคนไข้ยังไงแบบอาหารต้องมีอุณหภูมิยังไงอะไรประมาณนี้แบบข้อมูลเกี่ยวกับอาหารต้องไปหาก่อนแล้วสามีนางก็ค่อนข้างที่จะกดดันฉันเหมือนกันแบบกดดันกันและกันอะนางก็อยากให้ให้ฉันได้งานทำเนาะเราก็เข้าใจเออเราก็กดดันกันและกันนางก็ไปหาข้อมูลมาไปถามคนนู้นคนนี้คนนั้นเนาะคนที่แบบมีประสบการณ์เออเพื่อที่จะอยากให้เราน่ะได้ทำงานที่นี่ในที่สุดแล้วเราก็เออเราก็ทำได้นะสอบสัมภาษณ์ผ่านได้ทำงานเป็นที่เรียบร้อยก็เออก็หายกดดันไปอีกอันนึงแล้วตอนนี้ก็ทำงานได้สอง สองปีแล้วแล้วก็รอบรรจุไม่ไม่รู้ว่าเออถ้าเราไม่ไม่ได้งานนี้นะเราจะไปทำงานอะไรตอนที่มาใหม่ๆใช่ไหมคือไม่สบายบ่อยมากประมาณแบบอาทิตย์หนึ่งไม่สบายแบบสองสามครั้งคือจนถึงปัจจุบันน่ะก็ยังเป็นแบบนั้นหนูถ้าถ้าเป็นช่วงฤดูหนาวน่ะอาจจะเป็นเพราะแบบเราปั่นจักรยานออกไปทำงานด้วยเนาะช่วงแบบแต่เช้านะมันหนาวมากๆแบบบางทีลบหนึ่งลบสองแบบนี้ก็เลยทำให้เราแบบไม่สบายบ่อยแต่ถ้าช่วงแบบฤดูร้อนแบบนี้ก็ปกตินะปกติเหมือนบ้านเราเลยแบบไม่สบายเนี่ยไม่มีพอถึงช่วงฤดูหนาวใช่ไหมเราชอบเป็นโรคซึมเศร้าในฤดูหนาวอะเธอคือไม่แน่ใจว่าทุกคนจะเป็นไหมแต่ฉันน่ะเป็นฉันน่ะจะเป็นช่วงฤดูหนาวแต่ถ้าแบบพวกสปริงหรือซัมเมอร์แบบเนี้ยก็จะไม่เป็นนะตอนที่มาแรกๆมาช่วงแบบฤดูหนาวพอดีคือแบบไม่ได้ตั้งตัวที่จะมาเจออะไรแบบนี้คือไม่คิดว่าตัวเองจะมีไงตัวเองจะเป็นไงเป็นแล้วก็ไม่รู้ว่าเออต้องรับมือยังไงใช่ไหมแล้วสามีอ่ะนางก็บอกว่าเนี่ยเป็นโรคซึมเศร้าในช่วงฤดูหนาวคนที่นี่น่ะเขาจะเป็นกันเยอะนางก็บอกว่าเป็นเรื่องปกติแหละแต่เราก็ต้องแบบสู้กับมันคือมันจะเป็นอาการแบบเบื่อๆเซ็งๆกับชีวิตมีครั้งหนึ่งไม่ครั้งหนึ่งหรอกหลายรอบหลายวันประมาณแบบ สองสาม อาทิตย์คือนั่งร้องไห้อยู่คนเดียวอะเธอคือนั่งอยู่เฉยๆแล้วก็น้ำตาก็ไหลออกมาคือก็งงกับตัวเองเหมือนกันร้องไห้ทำไมแล้วแบบร้องไห้แล้วก็เศร้าคือร้องไห้ทำไม พอเราอยู่นานๆใช่ไหมเราก็เออเข้าใจว่า อากาศฤดูหนาวที่นี่นะมันแบบครึ้มฝนครึ้มหนาว อากาศหนาวอากาศเย็นเนาะมันไม่ได้แบบสดชื่นเหมือนเหมือนตอนที่แดดออกทำให้ร่างกายเราหรือว่า เราน่ะรู้รู้สึกแบบไม่กระปรี้กระเป๋าอะเธอแต่ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยากเป็นนะเธอมันแย่มากมันแย่แบบ แย่มากๆไม่ไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงให้เธอฟัง เป็นอาการที่แบบรู้สึกแย่ที่สุดในชีวิตเท่าที่เป็นโรคมาเลยทีนี้เราเป็นแล้วเราก็ต้องหาวิธีรักษาตัวเองนั่นก็คือการ ทานอาหารหรือว่าทาหาวิตามินบำรุงตัวเองเนาะวิตามินที่ได้จากแดดนั่นก็คือวิตามินดีแล้วก็อะไรหลายๆอย่างเนาะเพราะว่าแดด สำหรับเราเราคิดว่าแดดสำคัญกับฉันมากมันทำให้ฉันรู้สึกแบบ อยาก ทำนู่นทำนี่แบบกระปรี้กระเปร่าสดชื่นนะเธอเราก็หาพวกวิตามงวิตามินกินหรือ หรือการออกกำลังกายแล้วก็การ ทานอาหารที่มีประโยชน์มากขึ้นการเลือกทานอาหารคือสำคัญมากๆยิ่งเป็นคนไทยแล้วมาอยู่ต่างแดนนะเธอฉันน่ะเป็นคนที่ติดรสชาติจัดคือจัดจ้านเผ็ดแซ่บๆแบบเนี้ยวันไหนที่ไม่ได้กินอะไรอาหารแซ่บๆแบบนี้ก็คือนอยมากแต่โชคดีก็คือฉันน่ะอยู่ในตัวเมืองแล้วร้านอาหารเอเชียแบบเนี้ยหาค่อนข้างง่ายนั่นก็คือความโชคดีของฉัน อยู่ที่บ้านน่ะก็เดินไปไปประมาณแบบยี่สิบนาทีก็ถึงเนาะแต่ถามว่า ราคาอาหารสินค้าจากไทยแพงไหมส่วนตัวคิดว่าราคาค่อนข้างแพงนะเราก็เข้าใจเนาะเพราะว่ามันเป็นของแบบ ของต่างประเทศเอามาที่นี่ไงก็ราคา จะแพงปกติเหมือน ที่ไทยเราเอาของมาจากต่างประเทศราคาที่ไทยก็จะ ค่อนข้างสูงใช่ไหมล่ะเอออันนี้ก็เข้าใจพวกแบบเครื่องปรุงเครื่องปรุงของประเทศไทย คือมีหมดน้ำปงน้ำปลาซอสหอยอะไรแบบนี้คือหาค่อนข้างง่าย แต่พวกผักหรือว่าพวกปลาหมึกแห้งอะไรแบบเนี้ยราคาค่อนข้างสูง แต่บางอย่างน่ะเราสามารถแบบประดิษฐ์ประดอยเอามาใช้แบบแทนกันได้เนาะคือบางบางคนน่ะ ที่เขาอยู่ต่างแดนใช่ไหมเขาจะมีเพจแอปฟ้าเธอเขาอยู่ต่างแดนใช่ไหมก็จะโพสต์ลงเราก็ไปหาข้อมูลในนั้นมาเพื่อที่จะจะแบบมาประดิษฐ์ประดอยทำอาหารไทยที่เราอยากกินอันนั้นก็คือแบบเป็นศิลปะคนที่อยู่ต่างแดนแต่บางทีเราทำงานเราเลิกงานดึกเราอยากกินแบบลูกชิ้นปิ้งเอ่อไส้กรอกปิ้งแบบอาหารข้างทางแบบเร็วๆแบบนี้หรือว่าส้มตำในรอบดึกแบบเนี้ย มันไม่มีไง มันรู้สึกนอยมากเลยแบบ คืออยากเลิกงานไปแล้วอยากกินส้มตำแซ่บๆ คือจะจะต้องไปตำกินเองในช่วงเวลา สามสี่ ทุ่มมันก็ไม่ได้ต้อง นอนตื่นขึ้นมาแล้วก็ค่อยกินแล้วก็อดเอาก่อนแล้วค่อยกินพรุ่งนี้ บางทีฉันก็แบบคิดถึงก๋วยเตี๋ยวข้างทาง ลูกชิ้นข้างทางแบบอาหารข้างทางแถวบ้านเราอะเธอ คือมันเลิศมากแบบไม่มีอะไรเทียบเท่าได้เท่าแบบอาหารไทยข้างทางนะ <laughs> ส่วนตัวคิดว่าแบบไม่มีอะไร อร่อยไปเท่าเท่านี้แล้ว คือที่ไทยเราดีมากเลยนะ หกทุ่มตีหนึ่งตีสองตีสามคือมีของกินของขายตลอด เวลาหิวก็เดินลงไป เอ่อ เซเว่นอีเลฟเว่นแบบเนี้ย มันก็ง่ายใช่ไหมล่ะ แต่ตอนที่เราอยู่ที่นี่ใช่ไหมเรา ไม่มีอะไรไง คือสามทุ่มแบบเนี้ย ร้านเขาก็ปิดเงียบกริบ ไม่มีอะไรขายนะจ๊ะ แล้วก็ต้องอดนะคะ แล้วก็ไปกินพรุ่งนี้ตอนเช้า ทุกคนรู้ไหม เราอะ ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่คือ เราคิดว่าตัวเองโตขึ้นเยอะมาก ความคิดความอ่านคือเปลี่ยนหมดเลย คือหน้ามือเป็นหลังมืออะเธอ จากที่เป็นคนที่แบบไม่ได้จริงจังกับชีวิตเลยว่า อนาคตอีกสามปีสี่ปีข้างหน้าฉันจะทำอะไร คือตอนนี้อ่ะเป็นคนที่แบบไม่ได้แบบซีเรียสหรือว่าอะไรนะ แบบไม่ได้เป็นคนเครียดอะไรขนาดนั้น แต่เป็นคนที่พยายามที่จะวางแผนมากขึ้น วางแผนเรื่องอนาคต วางแผนเรื่องเอ่อ การเงินแบบเนี้ย คือวางวางแผนทุกๆอย่างว่าในอนาคตอีก กี่ปีข้างหน้าที่ เราจะไปถึงอ่ะ เราจะเป็นคนยังไง แล้วก็ ในอนาคตอีก สามสี่ ปีข้างหน้าเราจะทำอะไร เราอยากเป็นคนยังไง แล้วก็อยากเห็นตัวเองประสบความสำเร็จยังไง จากจุดๆนั้น เด็กตัวน้อยๆคนหนึ่งอ่ะมาถึงจุดๆนี้ รู้สึกว่าตัวเองได้แบบเรียนรู้อะไรเยอะมาก แล้วก็เปลี่ยนไปเยอะมาก คิดว่าตัวเองเปลี่ยนไปจาก เอ่อความคิด สังคมรอบตัว แล้วก็เป็นหนังสือที่อ่าน แล้วก็ อะไรหลายๆอย่าง เดี๋ยววันหน้าจะมาแชร์เนาะ เพราะว่า ถ้าจะพูดนี่ก็คือแบบพูดไม่หมด แต่ละประเทศที่เราอยู่เนาะ มันก็มีข้อดีแล้วก็ข้อเสียไม่เหมือนกัน คนทุกคนมองข้อดีข้อเสียแต่ละประเทศไม่เหมือนกันเนาะ สำหรับเราเราคิดว่า ข้อดีของที่นี่นะ เราสามารถแบบทำงานเก็บเงิน ที่จะไปลงทุนหรือว่าต่อยอดอะไรแบบเนี้ยได้เร็วกว่าที่ไทย ฉันน่ะ ผู้หญิงคนคนหนึ่งอ่ะที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ขนาดนี้ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะมาอยู่ประเทศนี้หรือว่าถ้าจะอยู่ประเทศไหนจะเป็นคนยังไงเนาะ รู้สึกว่าพอมาอยู่ที่นี่แล้วตัวเองเปลี่ยนไปก็เลยว่าเออมองเป็น ข้อนี้น่ะเป็นข้อดีที่มาอยู่ที่นี่ละกัน ส่วนข้อเสียใช่ไหม ก็คือเรื่องอาหาร เวลาที่เราหิวหรือว่าเราเลิกงานมาเหนื่อยๆแบบเนี้ย คือเราอยากกินของแซ่บๆ มันไม่มี เราก็ต้องไปทำกินเอง แล้วก็ไกลจากเอ่อของอร่อยๆ ผลไม้อร่อยๆ ที่ไทยเนาะ และก็คือไกลห่างไกลจากครอบครัวครอบครัว หรือคนที่เรารู้จักที่ไทย หรือว่าพงๆเพื่อนๆแบบเนี้ย มาอยู่นี่ ไม่มีเพื่อนเลย นอกจากแบบเพื่อนที่ทำงาน แค่นั้น เพื่อนที่บ้านก็คือสามีแล้วก็ฉันเป็นเพื่อนตัวเอง สิ่งสำคัญกว่าการที่ได้มายืนอยู่ตรงนี้ก็คือตัวเองคือสำคัญมาก ตัวเราเองอะเธอ มันสำคัญมากที่จะเรียนรู้ ถ้าวันใดวันหนึ่งอะ ถ้าฉันหยุดที่จะเรียนรู้ ไม่รู้ว่าตัวเองตอนนี้จะอยู่ตรงไหนเนาะ เพราะว่าโลกของเราอะมันแบบอัปเดตไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็ขอบคุณตัวเองมากๆเลยนะที่พาตัวเองมายืนอยู่ตรงนี้ แล้วก็ขอบคุณสามีที่คอย support ตลอดเวลา support ในทุกๆเรื่อง ที่ทำให้เราได้รู้จุดอ่อนแล้วก็จุดแข็ง ได้เรียนรู้แล้วก็ปรับความคิด ได้ลองทำในสิ่งใหม่ๆ แล้วก็ทำให้เรากล้าคิด กล้าทำ แล้วก็กล้าผิดพลาดมากขึ้น เราไม่ได้สมบูรณ์แบบนะเธอ เรายังพยายามที่จะเรียนรู้จากข้อผิดพลาดที่ตัวเองทำในเมื่อวันก่อนอยู่เลย นี้เป็นเรื่องราวที่เรามาแชร์ให้กับทุกคนฟัง หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนไม่มากก็น้อย และเป็นกำลังใจให้คนที่กำลังที่จะพัฒนาหรือว่าเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่นะคะ ขอให้ทุกคนอย่าหยุดไม่ว่าจะเจอปัญหาหรือว่าอุปสรรคอะไรต่างๆ ให้ทำมันลงไปเรื่อยๆ แบบทำทำจนเบื่อ มันมีความเบื่อ มันมีอุปสรรคอะไรมากมาย ให้เธอสู้ สำหรับวันนี้เราขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ดูคลิปนี้จนถึงตอนจบเนาะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย